思い出せない声が胸を締め付ける。名前も知らないまま愛してしまった。壊れてしまうくらい苦しいけど願ってしまう。
เอาละครับอยู่กับแบบที่ชื่อเฮียอะไรวะดิฟ
Hotel 9ชั้นหรือโรงแรมเก้าชั้นเป็นเกมแนวหาอโนมาลีจ้ะ
อื้อหือ ห้องแรกไม่น่ามีเฮียอะไรหรอก
ก็ไม่น่ามี
เออ
เนี่ย
หวังว่าคงไม่มีระเบิดเหมือนตาแรกอะ
ระเบิดพอทน RPG กูพอเลย
เออ
อืม
ทำไมอะดิฟ
เหมือน เห็นอะไรนั่นไหม
แหม
น่าน่ะ น้ำตาลน้ำตาลน่ะ
อ๋อเห็นละเห็นมันมึงเลยกูเห็นมันมึงเลย
อืม อืม แค่เดินเข้ามาก็รู้แล้ว ของหายไหมไม่หายนะ
อืมลิฟ
เมีย อือหืออันทั้งใหญ่ทั้งยาว
เออไซส์48เลยเฮีย
The fuck 84
ไอซีโฟเลย
เออ84ระดับ C4 อะน้ำไม่แตกไม่รู้ว่าไงละ
อย่างเงี้ยทำไมของมันลอยวะตด
ระเบิดมิส ระเบิด missile
อันไหนวะของร้อย
ข้างๆมาคะเนี่ย
เออวะเฮีย
เมจิก
เออวะ
เมจิก
แมจิก
นี่ทำเราตีแล้วนะคะผมเนี่ยเราผ่านมาสี่ห้องรวดเดียวเลยอู้เก่งเกิน
จิตปรุงแต่ง
เอออย่ามั่นใจเยอะอย่ามั่นใจเยอะกูระแวงลิฟ
ตีสี่ครึ่งนะคะ มอง
อ่ะตี 4:30แล้วเหรอ ทำ quest บูว่าเออไปทำ quest บูว่า
ตามติอันนี้เพิ่งเที่ยงคืนเพื่อนใจเย็น
เอาเออวะเออวะ
ตีสี่กูน่าควรนอนแล้วเฮ้ยเพราะพรุ่งนี้กูทำงาน
มีงานได้วยเหรอมีงานได้วยเหรอ
ไม่ค่ะ คนอย่างกูทำไมจะไม่มีเฮียทักมาหลังไมค์เต็มกูยังไม่รู้เลยจะตอบใครดีสัตว์เอ้ย
เอองานควชอะไรอย่างเงี้ย
เออกูเหนื่อยเฮียกูอยากพักกูอยากลาออกจากโครงการวาดรูปกูจะไปขายตัว
โคตรเฮียเลย โอ๊ะ ทำไมมันหายไปกล่องหนึ่งนะ
อืมสีหน้า
ทำไมมันมีกล่องหายนะ
สารภาพว่ากูไม่ได้มองทหารแต่กูมองตูดลูกสาวมึงอยู่เฮีย
โคตรเฮียเลย น้องน้องเป็นแค่สาวน้อยทำไมมึงต้องทำอย่างนี้
หาใหญ่โทษ
กูมีคำถามว่าลิปกติไฟมันต้องเป็นสีแดงวะ
อื ม
หรือไฟมันเป็นสีแดงอยู่แล้ว
อันนี้ มันเป็นกล้องวงจรหรือเปล่า แต่ว่ามันก็แปลกมันก็ต้องมีไม่ใช่หรอ
กล้อง กล้องวงจรมันไม่ได้เปิดเลยนะ กูแค่สงสัยว่าไฟมันเป็นโทนแดง
ใครเขากล้องวงจรกูออกไปบ้างวะนั่นน่ะ
ไหนวะ
มันก็ยังอยู่นี่
หนึ่งสอง สี่ มีแค่สามตัวเองอะ เลือกอะไรดี
จำไม่ได้ ไม่เคยสังเกตไอ้ตัวนี้มาก่อนเลย
ไป ไปเถอะ
ไปไหนวะ
วัดใจ
อู้ แสดงว่ามีอยู่
โอเค
ลบ Do you have a big snowman ไม่มี พี่ถ่ายพี่ไม่คิดจะมีอะไรผิดปกติจริงๆพี่ก็เซียนเกิน
จริง
เหมือนมีขวดหายไปขวดหนึ่งอะจริงๆมันควรมีสี่
ไหนขวดไหน
ตรงบนกล่องอะ
เอองั้นกูกลับ ทางนั้นก็กลับ นี่เราเดินถอยหลังกันมากี่รอบแล้วเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ย
แม่ง ปกติต้องไปข้างหน้าแล้วไปชั้นต่อไปนี่เราถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วแม่งไปชั้นต่อไป
เดี๋ยว
มึงว่าจะมีอะไรแจ็คพอตเราปะวะ
นั่นสินะ ภาพสเต็ปสอง เซนมึงว่าไง
ไปเถอะแจ็คพอต น่าแจ็คพอตจริงด้วย
อื ม
อ
อืม
ื
อืม
มกลับเลย กลับเลยไอ้เหี้ยกูเห็นเหมือนมึงเลย
อื
อื
ม The Flash
ม Then you I want
Bad ending what
ทำไมเป็นแวดได้
นั่นดิอะไรวะ
ผมมาเล่นด้วยแต่ก็น่าจะเป็นกู๊ดอะ
The Military Mass เชี่ยอะไรเนี่ย
ใครใครโดนกระชากลากถูกันตรงนี้วะ แสบตา
ทำไมมันเป็น bad ending ได้กูงง
โห สาม นั่นดิ30 นาทีเลยเนี่ยเราอยู่ด้วยกัน
เออ
駆けこの定めの嵐を心に刻んだ君との約束、交わした目に迷いなんてない。この声が未来を切り開く。 I won't let go. I fight with you.